สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชาลีภรณ์ ใจเที่ยง รหัสนักศึกษา ห้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์ศูนย์เจ็ดหก เป็นนักศึกษาฝึกสอนระดับชั้นปีที่ ห้า ฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีค่ะ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสอง ห้องคุณครูฉันติมาทาวน์เฮาส์ อาจารย์นิเทศ อาจารย์พรรักอินธรรมระค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสื่อการจัดประสบการณ์ค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นสื่อหน่วยคมนาคมนะคะ จะเป็นสื่อเสริมประสบการณ์ค่ะ โดยที่จะให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับยานพาหนะทั้งสามทางนะคะ มีทางอากาศ ทางบก และก็ทางน้ำค่ะ ให้เด็กดูที่แผนภาพนะคะ แล้วก็ออกมาเลือกบัตรภาพยานพาหนะคนละหนึ่งใบค่ะ เฮลิคอปเตอร์นะคะจะอยู่ทางอากาศค่ะ รถประจำทางนะคะจะอยู่ทางบกค่ะ ส่วนเรือนะคะจะอยู่ทางน้ำค่ะ สื่อต่อมานะคะจะเป็นสื่อเสริมประสบการณ์หน่วยสัตว์น่ารักค่ะ โดยที่เด็กเนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ พื้นที่สีเขียวคือเป็นสัตว์บกนะคะ พื้นที่สีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และพื้นที่สีฟ้าคือจะเป็นสัตว์น้ำค่ะ โดยที่ให้เด็กออกมาเลือกบัตรภาพสัตว์นะคะ คนละหนึ่งใบและให้ออกมาติดให้ถูกกับที่อยู่อาศัยค่ะ ช้างเป็นสัตว์บกค่ะ จระเข้นะคะจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ กุ้งนะคะจะเป็นสัตว์น้ำค่ะ สื่อนี้นะคะจะเป็นสื่อเสริมประสบการณ์นะคะ หน่วยชุมชนของฉันค่ะ อันนี้จะเป็นถังขยะจำลองนะคะ ให้เด็กๆสังเกตถังขยะแต่ละสีนะคะ แล้วให้ออกมาหยิบบัตรภาพนะคะ ให้ใส่ตรงถังขยะให้ถูกประเภทค่ะ ถังขยะสีเหลืองนะคะ ก็คือขยะรีไซเคิลนะคะ อันนี้จะเป็นขวดแก้วค่ะ ขยะสีเขียวจะเป็นขยะอินทรีย์นะคะ อันนี้ก็คือพวกเศษอาหารต่างๆค่ะ ถังขยะสีน้ำเงินก็คือขยะทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซองขนมนะคะ ส่วนถังสีแดงนะคะ จะเป็นขยะอันตราย ยาฆ่าแมลงค่ะ สื่อชิ้นถัดมานะคะ จะเป็นเกมการศึกษาหน่วยวันแม่นะคะ เกมจับคู่ให้ตรงกับผลลัพธ์ค่ะ โดยที่ให้เด็กๆนะคะ สังเกตดอกมะลิข้างหน้านะคะ และบวกกับจำนวนตัวเลขข้างหลังค่ะ อันนี้นะคะ ดอกมะลิสองดอก บวกกับจำนวนตัวเลขข้างหน้าก็คือห้านะคะ ก็เท่ากับเจ็ดค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำเชือกมาร้อยตรงที่เลขเจ็ดค่ะ สื่อชิ้นถัดมานะคะ จะเป็นเกมการศึกษาหน่วยข้าวค่ะ คือเกมจับคู่ให้ตรงกับความสัมพันธ์นะคะ จะให้เด็กๆเนี่ยสังเกตภาพแต่ละภาพนะคะว่าเป็นอย่างไร แล้วให้นำไม้หนีบที่มีภาพความสัมพันธ์ที่ตรงกันเนี่ยมาหนีบค่ะ อย่างอันแรกนะคะทุ่งนาค่ะ อันนี้คือ คนเกี่ยวข้าว อันที่สองก็คือฟางข้าวใช่ไหมคะ ก็คู่กับข้าว อันที่สามนะคะกำลังคนกำลังไถนา คู่กับควาย อันที่สี่นะคะ งอบนะคะ ก็ให้คู่กับเคียวเกี่ยวข้าวอย่างนี้ค่ะ
สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ สิ่งที่ประทับใจในโรงเรียนนี้เลยก็คือครูพี่เลี้ยงค่ะสามารถอบรมสั่งสอนดิฉันนะคะ ให้สามารถทำเป็นทุกอย่าง แล้วก็ในส่วนของพี่เลี้ยงนะคะ เวลาทำงานด้วยกันจะไม่กดดันค่ะ แล้วส่วนของเด็กๆนะคะ เวลาดิฉันจะเดินไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีเด็กๆทักทายอยู่เสมอค่ะ
ขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านที่ชมคลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ